ผมไปที่อเมริกาทหาร เดินเข้าร้าน เวลาจ่ายเงินสิ่งที่พนักงานร้านบอกคืออะไรรู้ไหมครับ พนักงานบอกว่าขอบคุณมากที่ปกป้องประเทศของเรา ทหารทุกคนถ้ามีบัตรข้าราชการแค่ชูไปได้รับส่วนลดทุกคนนะครับ ผมตกใจมากผมก็ถามเขาว่าทำไมอ่ะก็แค่ทหารไม่ที่อเมริกาเนี่ยทหารคืออาชีพที่มีเกียรติอาชีพที่มีเกียรติมากๆที่ไปทุกที่ได้รับส่วนลดหมดและทุกคนจะให้ priority คือให้สิทธิ์ของทหารก่อนยิ่งถ้าเป็นทหารผ่านศึกจะได้สิทธิพิเศษมากๆพูดแล้วผมขนลุกมากผมว่าเออผมอยากให้ทหารไทยอ่ะ ไปไหนแล้วมีแต่คนแบบ ฉันอยากเป็นทหารว่ะเท่ว่ะ แม่งคือแบบคือศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงที่ได้อยู่ในเครื่องแบบนี้ และด้วยตัวครอบครัวของทหารเองก็ได้รับสิทธินี้เท่าเทียมกัน มันไม่ดีกว่าหรอครับถ้าเราจะไปรูปกองทัพให้ทหารมีศักดิ์ศรีให้ทหารได้รับสวัสดิการที่เท่าเทียมให้ทหารอยู่อย่างเป็นคนที่มี คนชื่นชมอยู่ในทั้งประเทศแล้วก็ในสายตาของประชาชนทุกคนสวัสดีครับสวัสดีกำลังพลจากยุทธโยธานะครับสวัสดีนะครับท่านสื่อมวลชนผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะครับ หลายท่านมาวันนี้หลายท่านมาด้วยความเต็มใจอยากมาฟังนโยบายพรรคเราและพรรคเพื่อไทยที่กำลังรอจะพูดหลายท่านมาเพราะถูกขอร้องให้มาให้ห้องมันเต็มเพราะวันนี้มีนักข่าวอ่ะผมจะไม่ยืดเยื้อนะเพราะเรามีเวลาไม่ถึงสิบนาทีแล้วหลายท่านก็ได้ฟังความเห็นแล้วก็นโยบายพรรคจากสสของเราแล้วก็หัวหน้าพรรคไปแล้วนะครับหลายท่านยังมีคำถามว่า ปฏิรูปทหารฉันได้อะไร ฉันก็เป็นทหารกินเงินเดือนอยู่ดีๆอยู่แล้วนี่ แล้วทำไมฉันต้องเลือกพวกแกที่จะมายุ่งกับกองทัพยุ่งกับผลประโยชน์ยุ่งกับสวัสดิการของพวกฉัน ผมบอกตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็นลูกของนายตำรวจซึ่งจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจคุณพ่อจบโรงเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สอง แล้วเป็นเพื่อนสนิทกับ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ผมก็ได้เห็นชีวิตของข้าราชการทหารมาตั้งแต่เกิด และผมก็มีข้อสงสัยมาตั้งแต่เด็กว่าทำไมเนาะทำไมทหารที่เรารู้จักตั้งแต่เป็นร้อยตรีตั้งแต่เป็นร้อยเอก วันที่ไม่เคยมีเงิน ทำไมพอเกษียณมีเงินกันเป็นร้อยล้าน บางคนมีเงินเป็นพันล้าน บางคนมีส่วนในการปฏิวัติรัฐประหาร บางคนเคยปฏิวัติแล้วล้มเหลว ผมก็เคยถามผู้หลักผู้ใหญ่ว่าทำไมเขาบอกเขาไม่ได้โกงเขาไม่ได้ทำอะไรเขาก็มีงบประมาณของกองทัพ ซื้ออาวุธ ซื้อวิทยุสื่อสารซื้อรถยนต์รวมถึงแม้แต่ซื้อกางเกงในเสื้อคอมแบทที่พวกเราใช้ใช้กันอยู่ในการแต่งตัว เคยมีแม้กระทั่งตอนที่ผมโต กองพันสื่อสารตรงบางเขนติดต่อผมมาน้องเพชร จะมาทำกับพี่ไหม พี่จะทำเกณฑ์ทหารปีนี้จะเอาเสื้อเอาคอมแบทเอารองเท้าเอากางเกงในเอาเสื้อยืดเอากางเกง เอาไหมตัวละห้าบาท แบ่งกัน ผมว่ามันทำได้อย่างนี้เลยเหรอพี่ ใช่เขาก็ทำกันเป็นปกติ เราทำกันแบบนี้จนเป็นปกติ จนรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำกันมาตลอดมันเป็นเรื่องถูกต้อง แต่ผมถามว่า เงินเหล่านี้ ที่เราใช้จ่ายกันเป็นเงินของใคร ถ้าไม่ใช่เงินภาษีของประชาชน รายได้ที่ได้ตกถึงแก่กำลังพลของกองทัพและกองพันไหมครับ ไม่ถึง มันไปอยู่ในมือใครล่ะครับ มันไปอยู่ในมือนายทหารไม่กี่คน ที่ถืออำนาจ ที่ถือคำสั่งในการใช้จ่ายงบประมาณพวกนี้ แล้วสิ่งที่เราได้ได้อะไรครับ ได้แต่ความว่างเปล่า ได้แต่ศักดิ์ศรีที่หายไปทุกวันจากการทุจริตคอร์รัปชัน ผมไม่ได้หมายความว่าทหารทุกคน ทหารทั้งสัญญาบัตรทั้งประทวนทั้งกำลังพลที่เป็นทหารเกณฑ์ จะเป็นคนไม่ดีจะเป็นคนทุจริต แต่แน่นอนทุกองค์กรในประเทศนี้และในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี เรายังอยากจะให้คนไม่ดีแบบนี้อยู่ในอำนาจ เรายังอยากจะให้คนไม่ดีแบบนี้ตรวจสอบไม่ได้อย่างนั้นแหละครับ ในสมัยก่อน เครื่องแบบทหารเป็นเครื่องแบบที่เด็กผู้ชายทุกคนอยากจะใส่ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่อยากจะเรียนนายร้อยจปรอยากจะใส่เครื่องหมายเครื่องแบบและติดดาว อยากจะมีชีวิตเหมือนเพื่อนพ่อเหมือนคุณพ่อที่ได้ติดดาวได้เป็นนายพล แต่วันหนึ่งที่ผมได้เติบโตขึ้นมา ผมได้เห็นความเหลวแหลกของระบบ ได้เห็นความเหลวแหลกของการข้ามหัวกัน เหมือนที่อย่างสสโรมเคยพูดในสภาเรื่องตั๋วช้าง คุณไม่ต้องทำงานเก่งหรอก คุณไม่ต้องเคยไปรบสนามรบไหน คุณไม่ต้องเคยมีผลงานอะไร คุณแค่อยู่ใกล้นาย คุณแค่มีเงินคอยเลี้ยงนาย คุณแค่ซื้อไวน์ให้นายในวันปีใหม่ คุณก็มีโอกาสที่จะติดนายพันนายพล คุณแค่เข้าไปคุมหน่วยกำลังพล และหาเงินให้ได้เยอะๆ แต่ผมถามว่า กำลังพลส่วนใหญ่ของกองทัพล่ะครับ ได้อะไร ทุกวันนี้ บ้านพักนายทหารชั้นประทวน เป็นบ้านพักเก่าๆ แบบที่ผมเคยอยู่ในสมัยเด็ก บ้านพักตำรวจทหารไม่แตกต่างกันเป็นเรือนแถว บ้านชั้นเดียว บางที่เป็นบ้านสองชั้น อยู่ด้วยกันครอบครัว จนวันนี้ สามสิบ ปีผ่านไปแล้ว เราก็ยังอยู่บ้านแบบนั้น บางที่พัฒนาขึ้นมาหน่อย เป็นแฟลต เป็นคอนโด สี่ชั้นเดินขึ้นกันขี้แตก แล้วเราได้อะไร พี่ผมคนหนึ่งที่ผมสนิท เป็นนายทหารยศพันเอกพิเศษ คุมงบ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมรู้จักเขาตั้งแต่วันที่เขาเริ่มคุมงบ เขาอยู่แฟลตทบ วันนี้ภรรยาเขาขับรถเบนซ์ มีกระเป๋า Hermès ใบละห้าแสนเป็นสิบสิบใบ ตัวเองชื่ออยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ตัวแทบจะไม่เคยลงไป ผมสงสัยตลอดเวลาว่างบพวกนี้ ทำไมอ่ะ ทำไมทหารที่กินเงินเดือน สามสี่ หมื่นทำไมถึงมีเงินซื้อรถเบนซ์ซื้อ บี เอ็ม ซื้อ Hermes แล้วทหารที่ลงไปอยู่ภาคใต้ ผมลงไปดูทหารจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้บ่อยครั้งมาก เพราะผมเคยทำงานกับสอบตตั้งแต่พลตำรวจเอกทวีสอดส่องยังเป็นผอสบตอยู่ ในระยะทางที่ไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีค่ายทหารถ้าใครเคยเห็นในข่าวหรือเคยได้ลงไปในพื้นที่หรือเคยไปสร้าง ท่อซีเมนต์ ล้อมค่าย ตะข่ายสีเขียวขึงเพื่อกันระเบิด ทุกคนอยู่ในสแลม นอนเปล นอนเต็นท์ ไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีไฟฟ้าใช้ถ่าน จะออกจากฐานทีนั่งรถหุ้มเกราะเสื้อกันกระสุนมีไม่ครบทุกคน ต้องออกไปเสี่ยงตายเพื่อไปซื้อกับข้าว ต้องออกไปเสี่ยงตายเพื่อไปตรวจพื้นที่ ต้องออกไปเสี่ยงและตายเมื่อเจอผู้ก่อการร้าย นี่คือสวัสดิการของทหารที่ออกไปเสี่ยงตาย นี่คือทหารของชาติเหรอครับ พี่อีกคนหนึ่งอยู่ใต้เหมือนกันยศพันเอก มีลูกชายสามคน ชื่อน้องกอดกันนะครับสามคน ลูกกับเมียเขาถามว่าพี่พี่ไม่ไปได้ไหมอ่ะทำไมพี่ต้องไปอยู่ชายแดนใต้ให้คนอื่นไปสิ คนนี้แตกต่างครับ คนนี้บอกผมว่า ถ้าพี่ไม่ไปคนอื่นก็ต้องไปแทน แล้วน้องคิดว่าคนอื่นไม่มีลูกไม่มีเมียเหรอเขาไม่มีพ่อแม่เหรอ เขาก็มีไม่ต่างกับพี่ แล้วทำไมล่ะทำไมพี่ถึงจะไม่ไปทำไมพี่ถึงจะต้องไม่เสี่ยงและให้คนอื่นไปเสี่ยงตายแทนพี่ล่ะมันเป็นหน้าที่ของพี่ที่พี่มาเป็นทหารเพราะสิ่งเหล่านี้ ทหารแบบนี้แหละครับที่เราต้องการทหารแบบนี้แหละครับที่ควรจะได้รับการยกย่อง ไม่ใช่ทหารที่บอกว่าฉันอยากเป็นทหารเพราะฉันอยากเป็นเจ้าคนนายคน ไม่ใช่ทหารที่ทำงานมาทั้งชีวิตมีบ้านใหญ่โตมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้านเราได้เห็นแล้วไม่ว่าจะเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ไม่ว่าจะเป็นเสแดงตายไปมีเงินเป็นพันล้านทุกคนผมถามว่าทุกคนรับราชการอยู่ตรงนี้ เงินเดือนเท่าไหร่ครับ เจ้ากรมเงินเดือนเท่าไหร่ครับผบทบเงินเดือนเท่าไหร่ครับมีไหมครับโอกาสที่จะมีเงินเป็นพันล้าน ไม่มีหรอกมันมาจากไหน ถ้าเงินพันล้านพวกนี้ไม่อยู่ที่คนพวกนี้แต่อยู่ในสวัสดิการของพวกเราแล้วครับ มีบ้านที่ดีมีสวัสดิการที่ดีเราเคยดูหนังฝรั่งเราเคยเห็นในค่ายทหารอเมริกันเราเคยเห็นในค่ายทหารอังกฤษ เขามีบ้าน ไม่จำเป็นต้องอยู่ในค่ายก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพื้นที่ในค่ายก็ได้ อย่างที่สสโรมบอกที่ราชพัสดุที่ของราชการมีเป็นล้านล้านไร่ ทำไมล่ะทำไมจะต้องอยู่ในค่ายในบ้านกุโลโกโส ทำไมต้องมีสวัสดิการแค่ร้านค้าที่ในในนายทหารชั้น ประทวนเท่านั้นที่ได้เข้าไปนั่ง ชั้นสัญญาบัตรเท่านั้นแยกกันไปทำไมล่ะสัญญาบัตรกับประทวนมันดีเท่ากันไม่ได้เหรอ การอาจจะแยกชั้นมันจำอาจจะจำเป็นในการบังคับบัญชาแต่ทำไมมันดีเท่ากันไม่ได้ล่ะครับทำไมติดแอร์ไม่ได้ทำไมมีแชนเดเลียไม่ได้ทำไมมีอาหารที่ดีๆไม่ได้ นี่แหละครับสิ่งที่พรรคก้าวไกลเราต้องการปฏิรูปกองทัพ เราต้องการการเสมอภาคแน่นอนทุกองค์คาพยพของราชการต้องมีลำดับชั้นในการบังคับบัญชา แต่ในการบังคับบัญชาทำไมสวัสดิการมันจะดีเท่ากันไม่ได้ครับ ทำไมนายทหารทานไวน์ได้ทำไมเราแม่งต้องทานแค่แสงโสม ทำไมครับ นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนไว้ว่าเราต้องการพัฒนากองทัพให้มีสวัสดิการที่เท่าเทียมให้มีศักยภาพหมดสมัยแล้วครับกับการใช้กำลังรบพุ่งเข้าหากันด้วยกองทัพขนาดใหญ่ ยุทธศาสตร์ตอนนี้คืออะไรครับเล็กรวดเร็วเข้าแล้วออกเร็วใช้อาวุธที่ทันสมัย ไม่ใช่เหรอครับ แล้วเราจะต้องมีกำลังทหารเกณฑ์ไปอีกเป็นแสนๆคนเพื่ออะไร ทำไมเราไม่รับคนจำนวนจำกัดที่อยากเป็นทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสมัครมาจากโรงเรียนนายสิบ สมัครมาจากเกณฑ์ทหารจนไต่เต้าขึ้นมาเพราะอะไรล่ะเพราะอยากใส่เครื่องแบบ อยากมาเป็นรั้วของชาติ อยากมาเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติและกองทัพไม่ใช่เหรอครับ ทุกวันนี้ทุกท่านได้ทำแล้วแต่คนที่เขาไม่ได้อยากทำล่ะ คนที่เขามีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงคนที่เขามีงานมีการต้องทำคนที่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัว ไม่สงสารเขาเหรอครับ เขาออกมาเกณฑ์ทหารมาตัดหญ้ามาเลี้ยงไก่มาล้างรถมาซักกางเกงในมาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน โดยทิ้งคนที่บ้านไว้ด้วยเงินเดือนแค่ เก้าพัน หมื่นหนึ่ง ไม่สงสารเขาเหรอครับ ถ้าคุณสงสารเขา คุณก็ต้องเห็นด้วยกับเรากับการปฏิรูปให้มีแต่คนที่อยากเป็นเหมือนที่พวกพี่ๆทุกท่านที่อยากเป็นทหารและพี่ภูมิใจทุกครั้งที่พี่ได้ใส่เครื่องแบบเดินออกไปข้างนอกและมีคนชื่นชมในเครื่องแบบของพี่ ผมไปที่อเมริกาทหาร เดินเข้าร้าน เวลาจ่ายเงินสิ่งที่พนักงานร้านบอกคืออะไรรู้ไหมครับ พนักงานบอกว่าขอบคุณมากที่ปกป้องประเทศของเรา ทหารทุกคนถ้ามีบัตรข้าราชการแค่ชูไปได้รับส่วนลดทุกคนนะครับ ผมตกใจมากผมก็ถามเขาว่าทำไมอ่ะก็แค่ทหารไม่ที่อเมริกาเนี่ยทหารคืออาชีพที่มีเกียรติอาชีพที่มีเกียรติมากๆที่ไปทุกที่ได้รับส่วนลดหมดและทุกคนจะให้ priority คือให้สิทธิ์ของทหารก่อนยิ่งถ้าเป็นทหารผ่านศึก จะได้สิทธิพิเศษมากๆพูดแล้วผมขนลุกมากผมว่าเออผมอยากให้ทหารไทยอ่ะ ไปไหนแล้วมีแต่คนแบบ ฉันอยากเป็นทหารว่ะเท่ว่ะ แม่งคือแบบ คือศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงที่ได้อยู่ในเครื่องแบบนี้ และด้วยตัวครอบครัวของทหารเองก็ได้รับสิทธินี้เท่าเทียมกัน มันไม่ดีกว่าหรอครับถ้าเราจะไปรูปกองทัพให้ทหารมีศักดิ์ศรีให้ทหารได้รับสวัสดิการที่เท่าเทียมให้ทหารอยู่อย่างเป็นคนที่มี คนชื่นชมอยู่ในทั้งประเทศแล้วก็ในสายตาของประชาชนทุกคนวันนี้ก็เวลาเกินแล้วใช่ไหมครับยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยเอาเป็นว่า ผม ลงในพื้นที่นี้วันที่สามสิบนี้นะครับอยากจะให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงไม่ชอบผมไม่เป็นไรไม่ชอบพรรคก้าวไกลไม่เป็นไรอยากจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่าน เลือกคนที่ท่านคิดว่าจะเป็นปากเป็นเสียงของท่านเลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายที่ท่านคิดว่าสามารถทำได้และทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้นได้สามสิบนี้นะครับแปดโมงถึงห้าโมงเย็นไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับแต่ถ้าคิดไม่ออกไม่รู้จะเลือกใครเพชรกรุณพลยังว่างอยู่ครับเบอร์หกเพชรกรุณพลพรรคก้าวไกลครับขอบคุณครับ